หนึ่งเคล็ดลับที่ลูกหนี้และเจ้าหนี้หลายคนไม่เคยรู้ว่ามีเรื่องเด็ดขนาดนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ติ๊กสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ก็อยู่กับลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะเรียกว่าคุณติ๊กนะคะ แล้วก็อาจารย์อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
วันนี้อาจารย์มีเรื่องมาเมาส์คือฟังจากคุณติ๊กแล้วตื่นเต้นมาก
ค่ะ
คือแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้ว้าวนะคะ อยากให้พี่ติ๊กเมาส์ให้ฟังหน่อยว่า เห็นบอกว่ามีเพื่อน
ค่ะ มีเพื่อน
ที่เขาเอาเป็นลูกหนี้ก่อนละกัน ติดหนี้มานานมาก
ค่ะ ติดหนี้มาเป็น สิบ ปี
เป็นสิบปีติดหนี้ใครคะ
ค่ะ ค่ะ ติดหนี้ญาติ ๆ กันค่ะ
ญาติญาติกันอ่า
แล้วก็เอาที่ทางอะขายไปเรื่อยๆ
เหมือนแบบจำนองอะไรเงี้ยเราขายไปเรื่อยๆเออ
ใช่ ขายไปเรื่อย ๆจนบ้านจะโดนยึด
โว้
เขาก็เลยนึกอะไรไม่ออก เขาก็เลยมาหาเรา
ค่ะ
อา ว่า
มายืมตังค์
มายืมตังค์เออ
ออกเลย โอเค อันนี้ปาดเหงื่อเลยนะ
เออ
ค่ะ
เราก็บอกว่า ตังค์อะไม่มีให้ยืมหรอก
อืม
เอาของดีไปแล้วกันนะเออ
โอเค
จะได้ทั้งเฮงทั้งฟลุก
ค่ะ
เออ จะได้กลับของทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมา แต่ขอให้ตั้งจิตให้ดีนะ
อืม ว้าวค่ะ
อา อา
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วเขาก็บอกว่า
พี่พี่ติ๊กให้อะไรเขาไป
ให้นกคุ้มค่ะ แต่
ให้เขาบูชานกคุ้มปลา
ให้เขาบูชานกคุ้มเราบอกว่าจะให้เฉย
โอเค
ๆ ไม่ได้เพราะว่า
อืม มันเป็นของมงคล
มันเป็นของมงคลคุณต้องมีค่าครู
อืม
แต่จริง
ค่ะ
ๆ ก็อยากให้เฉย ๆ นั่นแหละ
เออเออ
อ่าแต่ก็ด้วยจิตที่เราอยากให้
โอเค
อา เขาก็ขอบคุณ แล้วเขาก็ไม่ต่อสักคำ เอ่อ
อืม
คือบอกราคาไหนเขาก็
เอาไป
เอาไป
เอาเป็นว่าบูชาจี้นกคุ้มไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ก็เขาเอาไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง ปรากฏว่าเขาใช้หนี้ทั้งหมดได้
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่ง อาทิตย์
ใช้หนี้ทั้งหมดที่ติดมากว่าสิบปี
ค่ะ สิบปี
ที่ที่ทางนู้นนี่นั่นจะหมดอะนะแต่หนึ่งอาทิตย์
อา ค่ะ หนึ่ง อาทิตย์
ได้ตังค์มาจากไหนไม่รู้
ไม่รู้
ได้โชคได้ลาภมา
ได้ความฟลุกความเฮงของเขานั่นแหละ
แต่เอาเป็นว่าได้เงินมาแล้วใช้หนี้เจ้าหนี้
ใช้หนี้เจ้าหนี้หมด ได้ที่คืน ได้บ้านคืน
ขนลุกเลยทุกคน สุดยอดเลย
ค่ะ แล้วก็มีเงินได้ช่วยเหลือลูก
อ่า
อา เขาก็โทรมาบอกว่า "ขอบคุณนะ"
อืม
อา แล้ว ส เสร็จแล้ว
เขาตื้นตันไหมเอาถามจริงๆเขารู้สึกยังไง
เขาก็ตื้นตัน เขาก็ตื้นตัน
ค่ะ
เขาดีใจบอกว่า
อืม
เออ เขาก็จะบอกว่า คนอื่น ๆ เขาถามว่า "ทำไมถึงหมดหนี้
เอามันเวอร์วังมากนะ
" อามันเว่อร์วัง
จากสิบปีมาหนึ่งอาทิตย์
อา ค่ะ แล้วเขาก็บอก
พี่ติ๊กตกใจไหมถามจริงตอนนั้นอะ
ก็ตกใจนะเขาบอก
เออ
"อุ๊ย ทำไมเร็วขนาดนี้" เออ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่า ก็ขอ คนอื่นเขาถามเขา เขาก็จะบอกว่า ก็ได้ของดีมาจากติ๊ก อา
เออ ทีนี้แหละ ประชาชีแห่กันมา <laughs> เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
อา อาหลังจากนั้นคือเจ้าหนี้ค่ะ
ค่ะ
เจ้าหนี้ของเขา
ค่ะ เจ้าหนี้ของเขา
เอ่อ เจ้าหนี้ของเขาขับรถมาเลยอา
ซึ่งก็คือเป็นคนรู้จักเรานั่นแหละอ่า
ใช่ อา
ยังไงคะ
เขาบอก "พี่ติ๊ก พี่ติ๊กมัน ของดีของพี่ติ๊กอะยังเหลือเท่าไร"
อืม เออ
อา "ทำไมเหรอ พี่ก็จะต้องเอาไว้แจกลูกหลานพี่นะ เพราะว่ามันเป็นของที่เข้าตอนบวงสรวงเหมามา"
เออ ค่ะ
อืม เขาบอกว่า "พี่บวงสรวงทุกปีอยู่แล้ว ขอเหอะ"
<laughs>
<laughs> เราก็
เคยพี่ไปหาใหม่แล้วกัน
เออ แล้วพี่ก็
เจ้าหนี้เจ้าหนี้เขาขอเหมาหมดเลยเอาไปทำอะไรคะ
เออ เหมาหมดเลย อ่า เขาบอกว่าเขาจะไปให้ลูกหนี้ของเขาที่ติดเขายาวนานไปช่วยลูกหนี้เขานี่แหละ
อ๋อช่างเป็นเจ้าหนี้ที่แสนประเสริฐจิตใจงดงาม
เออ อะฮะ ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
อ่า เขาก็เอาไปหมดเลย เหมาเอาไปหมดเออ
ค่ะ อ๋อ คือต้องบอกก่อนว่าเวลาพี่ติ๊กซื้อจี้นกคุ้มจากอาจารย์เนี่ย นางไม่ได้ซื้อหนึ่งตัวนะคะก็เหมือนถาดเนี้ยเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ของของรอบนี้
ค่ะ
นะของรอบนี้ที่สั่งมาทีเดียวก็สิบตัวนะไม่สั่งทีละตัวสองตัวบางคนจะบูชาทีละตัวสองตัวพี่ติ๊กซื้อทีเป็นโหล
ค่ะ ค่ะเที่ยวที่แล้ว
นะคะ
เที่ยวที่เขาเหมานั้น ยี่สิบ
เออเที่ยวที่แล้วยี่สิบตัว
ค่ะ
นะเขาก็เอาไปหมดเลยโอ้ลูกหนี้เยอะจังเลยเนาะโอเค
เอาไปหมดเลย อา แล้วปรากฏ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็เดือนเดียว
เดือนเดียว
เดือนเดียวเขากลับมา พี่หนูได้เงินของลูกหนี้ของหนูอะหมดแล้วนะ
ทุกคน
ทุกคน
เดือนเดียวโอ้โหตบมือสิคะรออะไรโห
เดือนเดียว <laughs>
สุดยอด
ค่ะ
เฮ้ยมัน Amazing มาก
ค่ะ แล้วก็ทุกคนก็แฮปปีมาก
อ๋อ
เออ เขาบอกว่า เขาก็มาขอบคุณ อ่า มาเลี้ยงขอบคุณว่าเออ
อ๋อ
ได้ของดีไป
ในฐานะที่เราเป็นคนที่แบ่งปันสละสละของของเราที่แทนที่เราจะให้ลูกหลานคือก่อนหน้านี้พี่ติ๊กให้ลูกหลานไปแล้วแหละ
ค่ะ
นะแต่ว่าเออเราก็อยากจะให้เขาเปลี่ยนปีใหม่อะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออ
เปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ จิตเราคืออยากเปลี่ยนทุกปี
อยากเปลี่ยนทุกปีอ่าทั้งที่มันยังใช้ได้นะแต่พี่ติ๊กอยากจะได้ใหม่ไงเปลี่ยนทุกปีแต่ยอมสละของตัวเองให้เพื่อนไปนะให้ญาติไปให้คนที่เป็นเจ้าหนี้ที่แบบเขาทนทุกข์ทรมานที่ลูกหนี้ไม่จ่ายอ่ะแล้วพี่ติ๊กรู้ว่าแค่เดือนเดียวเขาจ่ายหมดอ่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงอะถามจริง
มัน มันเป็นบุญนะคะ มันเป็นบุญ มันเป็นเหมือนกุศลที่เราสร้างขึ้นแบบว่าช่วยคนปลดหนี้อะค่ะ
รู้สึกฟูในหัวใจไหม
ฟูแบบ
โอ้โห
เบาฟูมาก แล้วก็เหมือนรับพลังเงินน่ะค่ะ
เนาะ
อุ๊ย ขอให้เราเฮง เฮง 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 <chuckles>
<laughs> นะดังนั้นนะคะก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์แต่ไม่ใช่เฉพาะเคสที่นี่นะคะอาจารย์มีแบบนี้เนี่ยหลายๆครั้งเลยแต่ว่าวันนี้มีโอกาสที่อยากให้ตัวเป็นๆได้เล่านะเพราะว่าหลายคนอาจจะเห็นรีวิวต่างๆที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็น channel แพลตฟอร์มต่างๆของอาจารย์ที่เป็นเกี่ยวกับของมงคลอาจารย์เมย์นะคะเราสามารถ search ได้เลยเกี่ยวกับของมงคลอาจารย์เมย์ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะว้าวมากๆแล้วก็มีหลายๆเคสเพียงแต่ว่าเราอาจจะรีวิวทางวิดีโอคอลหรือว่าอะไรแต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากอาจารย์มาดูฮวงจุ้ยนะปีที่สี่ของพี่ติ๊กก็เลยได้มีโอกาสสัมภาษณ์ได้คุยกันแล้วก็แบบมันว้าวมากคืออาจารย์ไม่รู้เรื่องเวลานะคือรู้ว่าเขาเอามาคืนแต่ไม่รู้ว่าคนหนึ่งปลดหนี้ในหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
เจ้าหนี้ได้ลูกหนี้คืนมาในหนึ่งเดือนแล้วได้หนี้หมดเพราะนั้นวันนี้นะอาจารย์อยากจะฝากอยากให้พี่ติ๊กฝากไปถึงหนึ่งคนที่เป็นลูกหนี้สองคนที่เป็นเจ้าหนี้สามคนที่มีจิตเมตตาอยากจะช่วยเพื่อนๆที่เขาเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อยากบอกอะไรเขาคะ
ก็อยากบอกว่าความเฮง ความปัง มันเกิดจากการให้ การให้ที่เราไม่หวังผล อย่างอาจารย์ทำนกคุ้มเนี่ย ขึ้นมาก็อยากให้ไงคะอยากให้ทุกคนปลดหนี้
อืม
อยากให้ทุกคนปังและเฮง ซึ่งตอนแรกพี่เองก็ไม่เชื่อ
อืม
อ่า แต่ แต่เราได้ประสบกับตัวเองเนาะ
อืม
ว่าเออ มันเป็นจริงแล
มันเป็นจริงเราได้พิสูจน์แล้วนะคะ
้ว ได้เราได้พิสูจน์แล้ว ซึ่งการพิสูจน์ครั้งนี้ก็คือ สี่ปีนี่ก็คือ ก็คือก็จะไม่หยุดอะค่ะ
<laughs> ดีขึ้นตลอดนะคะ ดีขึ้นตลอดนะคะอันนี้ก็เป็นจี้นกคุ้มตัวแรกที่พี่ติ๊กได้มาจากการรู้จักกันวันแรก
ดีขึ้นตลอดดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็อันนี้บูชาตัวแรกเลย
ค่ะ
นะ ยังอยู่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ติดตัวตลอดนะคะ
ค่ะ
อันนี้อยากให้พี่ติ๊กบอกเคล็ดลับนิดหน่อย นิดหน่อยว่าเวลาที่เราตั้งจิตอธิษฐาน เราทำตามที่อาจารย์บอกไหม หรือว่าเราแบบว่ามีอะไรที่พิเศษไปกว่านั้น เผื่อใครที่จะไปบูชาแล้วจะได้มีเคล็ดลับนิดๆ
อ่า เคล็ดลับความปัง หนึ่ง จิตเราต้องมีความกตัญญู ถึงแม้จะเป็นวัตถุ เราก็ต้องมีความกตัญญูกับวัตถุสิ่งนี้
ขอบคุณเขา
ขอบคุณเขา แล้วการที่ขอบคุณ เราก็สร้างกุศลค่ะ เราได้ได้ความเฮงความปังมาจากนกคุ้ม เราก็แบ่ง แบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของการได้มาจากนกคุ้ม หรือการตั้งจิตอธิษฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ สร้างกุศลค่ะ
เอาเงินไปต่อยอดสร้างบุญ
ค่ะ
คือพี่ติ๊กเนี่ยเขาจะแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สมมติว่ามันเป็นลาภเนาะ เขาเรียกว่าเป็นลาภแบบฟลุก
ค่ะ ฟลุก
นะ ได้มาโดยที่เราไม่ได้แลกโดยแรงกายแรงใจเหนื่อยมากมาย
อ่า ค่ะ
อะไรยังไง แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่ติ๊กก็โตมาด้วยการที่แม้กระทั่งทำงานก็จะแบ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไว้สำหรับในการทำบุญทำทานและต่อยอดบุญบารมี
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการที่แบบถูกหวยก้อนใหญ่ก้อนแรกยังโอนตังมาให้อาจารย์เลย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังตกใจอยู่เลยนะ ให้อาจารย์ไปต่อยอดบุญต่อยอดบารมีนะว่านะอันนี้คือเคล็ดลับที่หนึ่งคือมีความกตัญญูขอบคุณต่อสิ่งที่เขาได้หนุนนำและช่วยให้เราได้มีโชคลาภ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีๆในชีวิตนะคะสองคือเราแบ่งเงินนะเอาไว้ในการทำบุญต่างๆ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีอื่นอีกไหมตั้งจิตอธิษฐานมีเคล็ดลับอะไรไหม
ก็โฟกัสค่ะ
โฟกัสค่ะ
อย่างเดียว
อืม
จะเอาอะไร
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 เออ
อ่าขอ
ทีละอย่าง
ทีละอย่างห้ามหลายอย่าง
ไม่ใช่ขอหลายอย่างขอร้อยอย่าง
ไม่ค่ะ ค่ะไม่ไม่ได้
ไม่ได้เลยสักอย่างเออ
ถ้าวันไหนสตางค์ไม่มีในกระเป๋า ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เคาะเคาะกระเป๋ากับนกคุ้ม
อ่า
พี่นกคุ้ม สตางค์มันไม่มีแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
เรียกขับมาหน่อย ก็ได้มาจริงค่ะ
เออเห็นไหม
เออไม่มาไม่ใช่ว่าได้จาก มันจะมีทางอื่นมา
เอามันมีทางมาเอาเป็นว่าเรียกมาแล้วกันอ่า
เออ มันมีทาง ค่ะ
แกมา
เออ ก็มา
นะอืม
เออ มา ไม่ให้ เขาไม่ให้เราลำบากอ่ะ
เรียกว่าตั้งแต่มีนี่เงินไม่ขาดมือ
ค่ะ
นะ โอเคนะคะ ก็อันนี้เป็น
อ่า
เป็นเคล็ดลับแล้วนะซึ่งในเมื่อเรามีของมงคลที่ดีนะคะ
ค่ะ
และเรารู้จักตั้งจิตดี เรารู้จัก เอ่อ ในการแบ่งเงิน รู้จักในการสำนึกคุณ
ค่ะ
นะทั้งสามส่วนเป็นสิ่งที่เคล็ดลับเนี่ยสำคัญมากๆ นอกจากอาจารย์จะเอาตัวแบ่งปันตัวเคล็ดลับนะคะ ซึ่งที่นกคุ้มเนี่ยเราก็จะมีเนี่ยมีมียันมีคาถาต่างๆในการแถมให้ แล้วก็มีเงินที่เป็นขวัญถุงให้ด้วยนะคะ เงินขวัญถุงร้อยล้านนะแถมให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากพลังมงคลต่างๆแล้วเราทำตัวเอง เหมือนอย่างที่อาจารย์พูดเสมอคือว่าเก่งเฮงดีจะร่ำรวยรวดเร็วแล้วก็ยั่งยืนนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเลยนะคะสำหรับการแบ่งปันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ใครที่เป็นลูกหนี้เจ้าหนี้และเป็นคนที่เห็นน่ะเห็นคนรอบตัวเป็นอย่างเงี้ยแล้วอยากจะแบ่งปันสร้างกุศลนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราได้นำพาแล้วก็แจกของแบบเนี้ยให้กับเขาเนี่ยมันก็เป็นการสร้างบุญกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะว่าเวลาที่เราเห็นคุณพ่อคุณแม่เราอาจจะมีลูกหนี้
ค่ะ
ยืมแล้วไม่คืนสักทีถามว่าตัวเราได้รับผลกระทบไหมแทนที่พ่อแม่จะเอาตังค์ให้เรามาใช้หรือใช้ในบ้านเอาต้องยืมไปมีคนยืมไปกี่ปีแล้วไม่รู้จักคืนเพราะนั้นเราเอาเคล็ดลับอันนี้แชร์ไปเลยกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันแล้วบูชาไปให้ทั้งคนทั้งสามกลุ่มนี้
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะได้มีโอกาสได้ใช้จี้นกคุ้มของมงคลอาจารย์เมย์นะสุดท้ายฝากไว้เอาพี่ติ๊กอยากฝากอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ อยากฝากว่าคือแบบความเฮงความปังอะค่ะ มันอยู่กับจิตของเรา
อืม
น้อมกตัญญู น้อมจิต เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ แล้วพลังจะเกิด
นะคะเพราะว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคนที่ศรัทธาปาฏิหาริย์เท่านั้นค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะรับความเฮงความปังเปิดดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีกับอาจารย์เมย์ซินแสฮวงจุ้ยแก้ดวงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ